ส่วนทางด้านนี้นะครับท่านผู้ชมที่รับน้ำค้าง พยายามวิ่งหนีมารุต แต่วิ่งไปไม่พ้นครับนี่เอาเลยครับ
เฮ้ย บอกแล้วนะสงครามมันเป็นความตาย ผู้แพ้คือผู้ที่ต้องตายแต่มึงแพ้แล้วตาย
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย ทำแล้วมึงอะ ทำอะไร กูไม่สนหรอกที่มึงมาทำอย่างเงี้ยนะ มึงมาอยู่เลยตาย ไปลุยโคลนมาไงมึงอะ
กูดำทำไมอ่ะ
มึงทำงี้หมายความว่าไงวะ
ก็หมายความว่า ฉันยอมพี่แล้ว
ยอมกู ยอมตายเหรอ
ไม่ใช่ ฉันยอมเป็นเมียพี่แล้ว
ยอมเป็นเมียฉันแล้วนั่นเหรอ
ยอมแล้วจ้ะ
พูดจริงอะ
พูดจริงจ้ะ
จริงนะจ๊ะ
นาที
จริงๆใช่ไหม
จะมอง
งั้นได้เลย
ว้ายเดี๋ยว
ตรงนี้
เนี่ยทำอะไรเนี่ย
มึงเป็นเมียกูวะ
เป็นเมีย ตรงไหน
ตรงนี้
บ้าเหรอ นี่คิดอะไรอยู่เนี่ยคะ บ้าหรือเปล่านี่คนดูหน้าเยอะแยะเลยเนี่ย
งั้นไปรอกับกู
บ้าไงดึกๆแบบนี้จะพาไปโรงเรียน โรงเรียนที่ไหนก็เปิด
มึงจะไม่ใช่โรงเรียน กูจะพาไปโรงแรม
จะพาไปโรงแรม ตายแล้วนี่คิดได้ยังไงเนี่ยฮะ
ไหนอะ
ทำอย่างนี้น่าเกลียดที่สุดเลย
เอา
นี่รู้ไหมเนี่ยคนดูตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยนี่เป็นลูกผู้หญิงอายไหมถ้าผู้ชายจะพาไปโรงแรมอ่ะ น่าเกลียดที่สุดเลยของหลังสมองอะอย่าใช้ความคิดสมองแบบนี้เข้าใจเปล่า แล้วค่ารถใครจ่ายอ่ะ
เดี๋ยวกูออกเองก็ได้
เดี๋ยวกูบอกเองจริงป่ะน่ะไปโรงแรมไม่ได้โอ๊ยไม่ต้องมาทำเคลิ้มเลยแค่ถามแค่นี้ทำเคลิ้มยังไงก็น่าเกลียดอยู่ดีแหละเป็นลูกผู้หญิงผู้ชายอะไรแล้วพาเข้าโรงแรมชาวบ้านชาวช่องแถวนี้เขาเห็นแล้วก็บอกพ่อบอกแม่ทำไมอะคนก็มีพ่อมีแม่นะมันน่าเกลียดอะสิเป็นผู้หญิงแท้ต้องเข้าโรงเรียนผู้ชายบ้าเปล่า
มา
แล้วค่าโรงแรมใครออก
เดี๋ยวกูออกให้ก็ได้
จริงป่ะน่ะ
กูออกให้ค่ารถค่าโรงแรมเดี๋ยวกูออกเลย
จริงเปล่าไอ้เจ๊ไปโรงแรมใคร แมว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 
อ่ะ
ไม่เอาไม่ไปไม่ไปหรอก
ทำไมอ่ะ
น่าเกลียดป้าไงเราก็บอกแล้วเมื่อกี้เราพูดมา ฟังไม่รู้เรื่องหรือไงเขาบอกไม่ไปเป็นลูกผู้หญิงน่าเกลียดเวลาใครเห็นเขาอ่ะเขาจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนเขาก็รู้หมดเลยสิว่าเข้าโรงแรมของผู้ชายก็ต้องออกมันมีพงมีพาวเป็นลูกผู้หญิงมันอายเขา ค่าน้ำใครออก
มึงก็หุ้นกูมั่งเนี่ย หมายจะไม่ออกอะไรเลยไงล่ะ
โอ้ ไม่เอาหรอกไม่มีตังค์
ช่วยกันมั่งช่วยกันมั่ง
โอ้โห
โรงแรมก็ไม่ไป ไอ้โน่นนี่ก็ไม่ไปก็ตรงนี้นั่นแหละ
มึงจะทำอะไรเนี่ย
จะเป็นมีเป็นผัวมึงอะ
อะไรนะ
มึงจะเป็นเมียกูกูก็จะเป็นผัวมึงเนี่ย
ตรงเนี้ย มึงบ้าเปล่าเนี่ยคนดูนั่งเยอะแยะเนี่ยบ้าไม่อายเขาเหรอ
อายทำไมเราคนดูเขาดูหนังเอ็กกันมาเยอะแล้ว หนังก็ดูลิเกเอ็กบ้างมันเป็นไรหรอก เฮ้ย
ฮะ
เนี่ย
ตรงนี้เหรอ ตรงนี้ติดแล้ว ฮึเดี๋ยวนะ
หายดัดจริตจังเลยยังไม่ทันทำอะไรแล้วแพ้ท้องแล้ว มึงในที่สุดคนเลยว่ะ
กูไม่ได้แพ้ท้อง
ไม่ไรล่ะ
กูเหม็นมึงเนี่ย โอ้โห กูถามจริงๆเหรอ
ถึงก็อ้วกแตกแล้วเหรอ
โอ้โห
ขนาดนั้นเหรอ
มึงไปให้คนดูเขาดมไป
เขาไม่โดนมึงหรอก
นี่กี่ปีเนี่ยมึงถึงจะอาบน้ำทีเนี่ย ทุเรศมากเลยอ่ะ
แหมมึงไม่รู้เรื่องอะไรเขาอาบกันสงกรานต์นุ่น ผมไม่เห็นเขาเล่นน้ำเขาเล่นน้ำกันนั่นน่ะ
โอ้มึงอาบทีสงกรานต์เลยเหรอ
สงกรานต์ปีหนึ่งผู้3 วันนะอาบที่3 วัน3 วัน
ทุเรศโอ้โหสกปรกว่ะถึงว่าละตัวแหม ไม่ได้หรอกเป็นเหม็นอย่างนี้ไม่ได้หรอกมันเข้าใจป่ะ คือว่าคนเรามันต้องมีแบบ มีความรู้สึกอะ
ก็กูออกศึกออกสงครามมาจะเอาอะไรที่ไหนไปซักเสื้อผ้าอาบน้ำ
ไม่มีเวลาซักเสื้อผ้า
อาบน้ำด้วยก็ยังไม่มีเลย ฆ่าแต่คนฆ่าแต่คน
โอ้ยฆ่าคนอย่างเดียวเอางี้แล้วกัน อันนี้
อะไร
เสื้อผ้าเนี่ย
เอา
เอาเสื้อผ้าไปซักก่อนได้ไหมล่ะ
เสื้อผ้าไปซัก มึงจะให้กูถอดเสื้อผ้า แล้วเอาให้มึง
ถูก
มึงก็เอาไปซัก
ใช่
แล้วมึงจะให้กูนั่งเย็นอยู่ตรงนี้ไงเรา ไม่คิดอีกแล้ว
แหม ไม่ได้ว่านางเย็นเดี๋ยวก็มีอย่างอื่นนะมาเปลี่ยนไว้ให้
ผมก็เร็วๆก็สิ
มาแบบเหมือนผ้าอย่างเงี้ยพันไว้ก่อน
น่ะ
รอแป๊บนะจ๊ะรอแป๊บนะ
ไอเรื่องมากซะด้วย จะมีผัวตัวก็ต้องหอม ไม่เคยเจออีกคนนี้ จะมีเมียทั้งที ทำไมมันมีทุกข์นางนางลุกลุกมัวแต่คิดถึง
พี่จ๋า
บางทีหลับยังบ้า
มีเสื้อนะ
เอาเสือมาเดี๋ยวไปจะถุนไม่ทีนะ ไปปูจะถุนไม่ที
เดี๋ยว ไปทำไมใต้ถุน
ก็มึงเอาเสือมาแล้วไง
ก็เอาเสื่อมา
ก็เสือมาก็ไปใต้ถุนเวทีอ่ะ
ไปทำไม
เอ้าไป ผัวเมียกัน
บ้า
อะไร
ไม่ได้เอาเสื่อมาปู
มึงทำอะไรล่ะ
เอาเสื่อมาให้มึงเปลี่ยนเสื้อผ้าเนี่ย แหมแถวนี้กลางศึกกลางสงครามมันจะไปหาผ้าอะไรที่ไหนก็นี่มีแค่นี้แหละหาเจอแค่นี้
ให้กูนุ่งเนี่ยนะ
เออ
เอ้ยไม่เอาหรอก
ฮะ
ไม่เอา
แล้วทำไมไม่เอาล่ะ
เฮ้ยมันน่าเกลียดน่ะ
โอ้โหมันจะเรื่องเยอะทำไมเนี่ย
มันน่าเกลียดอ่ะ
สรุปไม่เปลี่ยนใช่ไหม
ไม่เอาหรอกกลัว
เออไม่เปลี่ยนกูไม่อยากเป็นเมียมึงเอ้ย
แต่มันใส่ยากขนาดเนี้ย
มันไม่ยากหรอก
ไม่ยากใช่ไหม มัน ขาวๆจังวะ เอาพับไปทางนู้นหน่อย มึงจะให้กูใส่จริงเหรอ
เอาก็ใส่สิถ้าไม่ใส่แล้ว หรือว่าจะเอาเย็นๆจะนั่งเย็นๆไหม
ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวเราเอาเสื้อผ้าไปซักมันเหม็นเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวจะทำอะไรได้ทำ
เฮ้ย มึงว่าเสื้อผ้ากูกับเสื้อเนี่ยอันไหนเหม็นกว่ากัน
ถ้าในเรื่องนะชุดมึงเหม็น แต่ถ้าเรื่องจริงนะเสือโคตรเหม็น
ไม่ได้เหม็นอย่างเดียวด้วย
ทำไม
เหม็นเหม็น เอาไงก็เอา อ่ะถือดิ ถือไว้นะ
รู้แล้วนะ
ถอดเสื้อหันไปทางนู้นก่อนเดี๋ยวกูอายนะ
ถอดเสื้อก่อนเหรอ
เออมึงให้กูมึงมายืนมองกูถอดเสื้อผ้าแล้วไง
โอ้โห เดี๋ยวก็เป็นผัวเมียกันแล้วมีอายด้วย
ไม่เอาหรอก ใครจะมาให้ดูกันบีบีนี่
ขอดูฟรีๆหน่อยก็ไม่ได้นี่
เออ มึงนี่ก็อย่ายกสูงมากเกินไปนี่ ยกสูงมากนี่ข้างล่างโผล่นี่ หัวข้างล่างนี่โผล่เลย
อ่ะแต่ขี้บ่นจริงๆหัวอะไร
หัวเข่านี่ ยกมากนี่หัวเข่าโผล่เลยนี่เห็นไหมมาลงมาหน่อย บอกคุณกะ เฮ้ย มองอะไรอ่ะ
ทำไมขนมันมาอยู่ตรงหน้าอกด้วยอ่ะ มันมีขนด้วยอ่ะ
กูทำขนส่ง
ส่งขายเหรอ ส่งขายที่ไหนอ่ะ
อะไรของมึงเนี่ย กูไม่ใช่หัวการค้า
ก็มึงบอกทำขนส่ง
เฮ้ย ยังมองทำไมอ่ะ มองทำไม
ตายแล้วลืมขอโทษขอโทษขอโทษ
ห้ามมองนี่
นี่ถอดอะไรอยู่เนี่ย
พอเราจะถอดกางเกงแล้วอ่ะ มึงดีใจตรงไหนอ่ะ
อ้าวไว้ดี
ก็ไวดิถอดเสื้อผ้าไว้อยู่แล้วกู พี่แดงทำไมทำอย่างนี้อ่ะ ทำไมเกิดฉันทำกับน้องน้องไว้อย่างนี้
จะบอกว่าระดับเสือที่พี่ถือมันถืออย่างเงี้ยแล้วเต๋าคิดว่าพี่จะเมื่อยไหม
อ๋อพี่เมื่อยใช่ไหม
เออ
เฮ้ย หาย ดูแม่งตังค์ถ้าเก็บตังค์แม่งเขาดิ
เต๋า
อย่าเพิ่งมองกูไม่อยากให้มึงเห็นก่อนเวลาอันควร
จะบอกว่าไม่ใช่อะไร เดี๋ยว
อะไรของมึงวะ
น่าสงสารว่ะ ดูสิ แหม โตแต่ตัวจริงๆพระคุณ มันน่าสมเพชเวทนา
อีผาย
ตัวโตอย่างเดียว
เอาที่รับมาขายที่แจ้ง กูไม่รักมึงแล้ว มึงแค่ทางผ่านกู
ถอนตัวได้ไหมเนี่ยกูไม่เอามึงเป็นผัวได้ไหม
แต่ มึงต้อง
กูไม่คันหูอะเอาไว้ปัดหูกูเลย
มึงยังไม่ทันเห็นคุณภาพมันเลย
หรือว่าจะลอง เราต้องลองคุณภาพก่อนใช่ไหมคะ โอ้ย
เป็นไรนะกูถีไปนู่นเลย
มันตลกอ่ะ มันน่ารักว่ะจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ
เอาสู้กับกูเลย
แหมแค่นี้ทำงอน เอาไว้สิไว้สิแล้วเอาเสื้อผ้าไปซัก โอ้โห นี่มึงโง่ใช่ไหมเนี่ย แล้วมึงพันอย่างเงี้ยเมื่อไหร่อะทั้งปีทั้งชาติเมื่อไหร่มันจะพันเสร็จ
ก็มันยาว
มันยาวแค่ไหนไม่ได้ยาวเลย
ก็มึงดูเนี่ยกูเยอะๆเนี่ย
โอ้ย มึงก็เอาไปพับเข้าตัวสิ
เอามาพักให้กูหน่อยได้ไหม
มึงจะมีเมียไหมเนี่ย กูรอนานแล้วเนี่ย
แม่ เอาเถอะเนี่ย อะไร
เหยียบตีนกู
มันตึงนี่
ต้องตึงๆอย่างนี้แหละ
เอา พับ เอาได้แล้ว เรียก
ไม่ออกมาทำไมเนี่ย
กูไม่ได้ขยับเลย
เอ๊ะจะรีบไปไหนเนี่ย
กูไม่ได้รีบ กูว่ามันไม่ต้องไปซักเสื้อผ้าแล้ว
ต้องซักไม่ได้แหม
แน่นๆหน่อยเดี๋ยวเจือหลุดนี้
แน่นอน
เออ
โชคดีนะ
เออ
และแล้วนางค้างหายไปชั่วโมงกว่าครับ
ใครไม่รู้เนี่ยนึกว่าเป็นพระสีเขียวเลยเนี่ย มีปากคดด้วย โอ้ย เมยจุงเบย นั่งก่อน
ตึงครับนี่ ตึง
นั่งไม่ได้ จะไปแล้วไปนานแล้วเนี่ย
นี่ครับนางค้างก็ยังไม่มาครับ
ไปร้องเพลงรอ ร้องเพลงรอซะหน่อย
โอ้โหเพราะเหลือเกินครับ
ยังค่ะ สาวเอ๋ยฉันจะบอกให้นะอีกครั้งมันไปประเดี๋ยวมันก็มา อยู่คนเดียวเปลี่ยวเอกา อีกครั้งมันมาฉันจะได้โจ๊กพึมพึม ไม่รู้ละมันโดนกูแน่
เนี่ย
อย่าให้กูลำบากนะ
เมื่อยจะนั่งครับ
พังซักเกงในให้ด้วย พังเว้ย
เฮ้ย
ค้าง
โอ้ยเรียกทำไม
เสร็จยังอ่ะ
โถอีมารุตไอ้โง่
ฮะ
ไอ้โง่
ไม่ได้โก้ตรงไหนเลย ลำบากด้วย
โถ ไอ้ควาย
มึงรัดแน่นไปว่าไม่สบายเลย แน่นอึกเลยเนี่ย
โถไอ้มารุตไอ้โง่กูหนีมึงมาแล้ว
อะไรนะ
กูหนีมึงมาแล้ว
อ๋อหนีกูไปแล้ว เออโชคดีไว้เจอกันใหม่ว้าย นี่ข้าวเอาแกกูมา
โอ้โห มาพบกับพระองค์กฤษณราชโดยบังเอิญครับพยายามจะหนีครับ เนี่ยกลายเป็นผีจีนเลยครับ เกิดความสงสัยแล้วครับนี่องค์กฤษณะ
ใครวะ รูปร่างคล้ายๆไอ้มารุต เฮ้ยไอ้รุต
จำได้อีก
มึงจริงด้วย
เจ้าค่ะ
ไอ้มารุต มึงแต่งตัวอะไรมึงวะ
ฮะ
มึงแต่งตัวอะไรมึงเนี่ย
มันเป็นเทรนด์
เพลงอะไรของมึงมึงบอกความจริงกูมาเดี๋ยวนี้
พระองค์ท่านพระองค์อย่าเพิ่งโกรธกระหม่อมฉันเลยกระหม่อมฉันจะเล่าเรื่องให้ฟัง
เล่าเลย
ก็หม่อมฉันเนี่ยพระองค์ก็เห็นว่ากระหม่อมฉันเนี่ยกำลังต่อสู้กับผู้หญิงคนหนึ่งพอผู้หญิงคนนั้นเสียท่าทีนี้มันถกเลย
ถกอะไรวะ
ถกกระโปรง แล้วมันบอกว่ามันจะยอมเป็นเมียกระหม่อมฉันหม่อมฉันก็เลยบอกว่าถ้าเกิดมันไปยอมเป็นเมียกระหม่อมฉันเนี่ย เดี๋ยวหม่อมฉันจะปั้มมาเลย
จะปั้ม
มันบอกว่า ตัวเหม็น ผมบอกว่าตัวของฉันเนี่ยเหม็นจังเลยพระเจ้าค่ะแล้วก็บอกว่าจะเอาเสื้อผ้าของฉันจะไปซักให้แล้วก็เอาเสื้อมาให้ของฉันเปลี่ยนมาหม่อมฉันเปลี่ยนเป็นเสื้อปุ๊บมันก็เอาเสื้อผ้าของฉันหนีไปเลยพระเจ้าค่ะ
เออ อ๋อ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยโดนผู้หญิงหลอก
โดนกันทั้งนั้นเนี่ย
โถ่ไอ้บัดซบ
โอ้ จับไว้ได้ไงของ
ไอ้ศักดาไอ้ผาเมืองอยู่ไหน
ทางด้านโน้น
พากูไปหามันเดี๋ยวนี้
รับเลยครับวางไหม
เดินดีๆด้วย
ต้องการพบศักดาและผาเมือง